สวัสดีครับ เจอกันนะฮะกับเหลาบอลไทยไปกับเป้งนะครับ อี พี แรกเลยนะฮะ เจอกันวันนี้ก็ เอ่อเรื่องตามหัวข้อเลยนะครับ ที่เห็นใน cover photos กันไปนะครับ ก็คือเรื่องของกฤษฎา กาแมนนะฮะ ที่ผมจั่วไว้ว่าต้องลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงประเด็นไล่เรียงเหตุผลกันไป เรื่องของผลการแข่งขันนะฮะ ทั้งชุดใหญ่ชุด ยู ยี่สิบสาม ช่างมันนะฮะ เพราะว่าเชื่อว่ากว่าจะอัดเสร็จกว่าจะตัดต่อนะฮะ แล้วก็อัพโหลดเนี่ยพูดกันตรงๆนะครับ มันก็แห้งไปหมดแล้ว ทุกคนรู้หมดแล้วนะฮะ ทีมมาโน่เป็นไง ทีมโค้ชโย่งเป็นไง โดนด่ากันไปแล้วนะครับ แต่เป็นอันว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ชุดใหญ่ก็ FIFA Day นะครับ ชุด ยู ยี่สิบสาม ก็ดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มีการเรียกว่าทดลองตัวผู้เล่นนะครับ เตรียมทีมกันไปพอสมควรแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่เอ่อเรียกว่า ทับซ้อนกันนะครับ ชนกันจนต้องกุนซือทั้งสองทีมเนี้ยนะฮะ ต้องมานั่งพูดคุยกัน ผู้บริหารสมาคมต้องมานั่งพูดคุยกันแหละว่าผู้เล่นคนไหนจะอยู่ชุดไหนต้องเลือกเอาสักชุดหนึ่งเลย เพราะว่าไม่สามารถลงเล่นควบได้แล้ว เนื่องจากโปรแกรมมันทับซ้อนอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับ ทีมชุดใหญ่นะครับ จะมีภารกิจ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ หรือว่าเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมของชุดใหญ่ ส่วนทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมี เอ่อ โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ วันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยดูวันที่แล้วไม่สามารถ ลงเล่น สอง ชุดได้แน่ สำหรับผู้เล่นที่เรียกว่าอายุยังไม่เกิน ยี่สิบสาม แต่ก็มีฝีเท้าดีพอที่จะเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ก็ต้องแบ่งกันดีๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของกฤษฎา กาแมน แน่นอนว่าผมเลือกแล้วนะฮะ เลือกฟันธงแล้วว่าต้องเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้นครับ ตอบง่ายๆตามนี้ครับว่าทุกทีมในโลกนี้นะฮะล้วนให้ความสำคัญในเรื่องของผลการแข่งขันของทีมชุดใหญ่เป็นลำดับแรก ฉะนั้นก็ต้องเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดไปติดทีม และกฤษฎา กาแมน ดีเกินกว่าจะอยู่ชุด ยู ยี่สิบสาม ครับ เซนเตอร์แบ็กเท่านั้นครับ บทพิสูจน์เห็นแล้วนะครับในรายการชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับที่ผ่านมานะครับ นิ่งมั่นใจไม่ออกอาการลนลานและก็ทำได้ดีด้วย ก่อนเจ้าตัวจะมาลงเล่นเป็นกองกลางตัวรับเนี่ยนะครับเขาเล่นให้กับชลบุรี เอฟ ซี ชุดที่เป็น Academy เป็นทีมสำรองนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาก่อนโดยตลอด ฉะนั้นการเป็นกองหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขาแน่นอนนะครับ ส่วนที่ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเพราะว่าโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ เห็นแววในการจ่ายบอล เห็นวิสัยทัศน์ในการเล่นนะครับ ก็เลยมองว่าเล่นกองกลางจะดีกว่าก็เท่านั้นเองครับ แน่นอนครับการเป็นคนตัวเล็กเนี่ยก็มีอุปสรรคในการเล่นกองหลังแน่ๆแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าปะทะใช่ไหมแล้วก็เรื่องการเล่นลูกกลางอากาศแต่อย่าลืมครับยุครุ่งเรืองยุคหนึ่งของทีมชาติไทยในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับธนบูรณ์เกษารัตน์นะ แน่นอนฮะว่าเจ้าตั้มเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่มีรูปร่างเล็กมากนักนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรแต่ส่วนสูงที่น้อยกว่านะครับเพียงหกเซนติเมตรเนี่ยเมื่อเทียบกับกฤษฎา กาแมนแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้ตัวเล็กกว่ามากมายนะครับที่สำคัญเนี่ยนะฮะถ้าเทียบกันนะธนบูรณ์รูปร่างเนี่ยจะดูบางกว่านะครับแต่กฤษฎาเนี่ยจะมีความหนากว่ามีความแข็งแกร่งในการปะทะที่ดูแล้วน่าจะมากกว่านะครับแต่ทั้งสองคนมีสิ่งที่เหมือนกันครับที่กุนซือเลือกใช้ก็คือการออกบอลที่ดีมีทักษะการครองบอลแบบกองกลางที่ดีเหมือนกันนั่นเองฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับก็แค่หา partner ที่เหมาะสมที่จะมาเติมเต็มส่วนที่เขาขาดหายไปให้เขาก็เท่านั้นเอง ก็ไม่มีอะไรรับประกันนะครับว่าการไประดับเอเชียเนี่ยนะฮะใครจะ success ใครจะ fail นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องลองครับถึงจะรู้ที่สำคัญแท็กติกแบบ modern football นะฮะสมัยใหม่สร้างเกมรุกตั้งแต่เกมรับนะฮะ นั่นหมายความว่าต้องไม่งงก่อนนะครับก็คือการต่อบอลนะครับตั้งแต่แดนตัวเองไปจนถึงแดนของคู่แข่งนะครับเริ่มตั้งแต่กองหลังเลยที่เขาเรียกกันบ่อยๆว่า build up game นั่นแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยการ build up เริ่มจากผู้รักษาประตูไปกองหลังนะฮะผ่านบอลสั้นกันไปเนี่ยกองหลังหรือว่าเซนเตอร์แบ็กจะต้องมีความสามารถในการผ่านบอลแนวลึกที่แม่นยำนะครับซึ่งตรงนี้ข้อมูลที่หามาได้นะครับเปอร์เซ็นต์นะฮะความแม่นยำในการผ่านบอลของกองหลังแต่ละคนในบ้านเราเนี่ยไม่สามารถเอามาชี้วัดนะครับในเรื่องของการผ่านบอลแนวลึกได้ครับ ก็เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลนะครับความแม่นยำเนี่ยนับทุกทิศทุกทางครับที่หาข้อมูลได้ตอนนี้ฉะนั้นถ้านับตรงนี้กฤษฎาก็จะไม่ได้ดีกว่าเซนเตอร์แบ็กคนอื่นๆครับเพราะว่านับรวมทั้งแปะออกข้างให้ฟูลแบ็กแปะออกข้างใกล้ๆนะครับให้คู่เซนเตอร์แบ็กหรือแม้กระทั่งคืนผู้รักษาประตูเขาก็นับครับแล้วในเกมลักษณะแบบนี้นะครับการผ่านบอลแนวลึกเนี่ยมันน้อยกว่าการออกทางข้างอยู่แล้วเพราะคู่แข่งก็จะต้องบล็อกแนวลึกให้จ่ายยากที่สุดฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลของกองหลังนะครับความแม่นยำโดยมากสูงทุกคนตรงนี้ก็เลยเอามาชี้วัดไม่ได้แต่ต้องอาศัยการดูเกมครับการดูว่าเวลาที่คู่เซนเตอร์แบ็กได้บอลเนี่ยใครเอาตัวรอดเก่งที่สุดเวลาที่ถูกแนวรุกคู่แข่งนะครับเล่นเกมรับแดนบนก็คือเข้ามา pressing นะครับเกมรับของเรานั่นเองนะครับซึ่งเวลาโดนบีบเข้ามาโดนบี้เข้ามาเนี่ยคนที่มีทักษะในการเอาตัวรอดนะครับในการครองบอลไม่เสียบอลจ่ายบอลแม่นยำเนี่ยนะครับกฤษฎาเขามีตรงนี้ไงเพราะว่าเขาเป็นกองกลางอาชีพไปแล้วเป็นกองกลางตัวรับไปแล้วที่เล่นเซนเตอร์แบ็กได้ฉะนั้นตรงนี้เขาจะมีมากกว่าคนอื่นก็เลยต้องให้เขายืนเป็นตัวหลักตรงนี้ที่สำคัญนะครับสองเกมที่ผ่านมานะฮะในเกมอุ่นเครื่องทีมชาติเนี่ยเจ้าตัวมีเปอร์เซ็นต์การวางบอลยาวที่แม่นยำสูงถึง แปดสิบ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากครับ การเล่นฟุตบอลสมัยใหม่มันจะเป็นแบบนี้ครับ แนวรุกของคู่แข่งนะฮะเขาจะพากันมาบีบนะฮะเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนหรือที่เขาเรียกว่า pressing นั่นเองบีบใส่แนวรับของเรานะครับ ซึ่งพอเจอแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่ สอง วิธีในการแก้ pressing นะครับซึ่งล้วนมาจากการฝึกซ้อมทั้งหมด หนึ่ง ครับก็คือ build up สู้นะครับต่อบอลนะครับผู้เล่นแทนที่ยืนเต็มพื้นที่จะต้องหุบมายืนร่วมกันเป็น shape support กันในระยะใกล้นะครับใช้ speed บอลที่สูง ใช้จังหวะบอลที่น้อยในการเคาะปุ้งปังปุ้งปังแล้วก็หลุดนะฮะหลุดโซนที่คู่แข่งพยายาม pressing แล้วพื้นที่ข้างหลังก็จะว่างเยอะนะครับแต่ว่ากว่าจะหลุดออกไปได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องอาศัยทั้งความแม่นยำในการจ่ายบอล speed บอลและการฝึกซ้อมที่เรียกว่าหนักหน่วงไม่แพ้กับการที่เราเป็นฝ่าย pressing เลย วิธีที่สองครับก็คือการตักข้ามโซนครับเวลา pressing เนี่ยเขาไม่ได้วิ่งกันเป็นมวยวัดนะฮะเขาจะวิ่งกันเป็นโซนเข้ามานะครับคุมเป็น shape เข้ามาเพื่อกดดันให้เราเนี่ยคายบอลแล้วก็เสียความแม่นยำจนเสียบอลคืนเขาโดยที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะ ฉะนั้นเนี่ยมันมีอีกหนึ่งวิธีก็คือมีคนสักคนหนึ่งนะครับที่ตักบอลข้ามโซนนะฮะที่เขา pressing มาพอตักข้ามไปในพื้นที่ว่างเนี่ยแล้วรู้กันกับผู้เล่นของเรานะครับต้องรู้กันนะ ผู้เล่นคนนั้นจะมีที่ว่างในการเล่นทันที เพราะว่าโซนคู่แข่งใช้ผู้เล่นจำนวนมากเนี่ย press เราด้านหน้าที่ถูกตักบอลข้ามไปแล้วนั่นเอง แต่วิธีนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้บ่อยตลอดเกมนะครับ เกมหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นไม่กี่ครั้ง หรือถ้ามันจะเกิดขึ้นบ่อย จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เล่นจังหวะนี้ แล้วเป็นคนที่วางบอลยาวได้แม่นยำ อย่าลืมนะครับ ผ่านบอลยิ่งไกลยิ่งยาวเนี่ยถ้าไม่แม่น โอกาสเสียบอลให้เขาเอาบอลกลับมาทำเกมบุกใส่เรา มันก็มีสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ซึ่ง สอง ข้อนี้กฤษฎา กาแมนมีครบครับ ดังนั้นนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเจ้าและจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เซนเตอร์แบ็กตัวเสริมนะครับ แต่จะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนเลยนะครับ เพราะต้องสร้างเกมตั้งแต่แนวรับนั่นเองนะครับ ที่เหลือครับก็เพียงหาเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเติมเต็มความสามารถในส่วนที่คิดว่าเขาขาดไป เพื่อให้สร้างสมดุลเติมเต็มกันและกันก็เท่านั้นเอง เช่น สูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศดีเข้าปะทะดีเป็นต้นเท่านี้เองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยด้วยองค์ประกอบทั้งหมดที่ไล่มาบอกได้เลยว่ากฤษฎา กาแมนต้องเล่นทีมชุดใหญ่เท่านั้น โค้ชเป้งมองขาด สวัสดีครับ